พี่สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนําตัวนิดหนึ่งกับผู้ชมครับคุณพี่ชื่ออะไรครับสวัสดีครับผมชื่อเพชรภูมิครับผมอยู่ตําบลนาขอมอําเภอไผ่ศรีจังหวัดขอนสวรรครับผมครับคุณพี่ปลูกพืชอะไรบ้างครับอ้อยกับมันสำปะหลังครับอ้อยกับมันสำปะหลังเป็นหลักอันนี้ก็คือปลูกมานานแค่ไหนเลยฮะหรือว่าเพิ่งเริ่มปลูกโอ้ปลูกมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นู่นเลยครับรุ่นพ่อรุ่นแม่ตั้งแต่เราเด็กๆเลยอ๋อก็คือเห็นมาตั้งเล็กๆเลยในอดีตเนี่ยโซนเนี่ย ผมผลิตได้เยอะมาทั้งอ้อยทั้งมันเนี่ยเอาอ้อยก่อนอ้อยอ้อยผลผลิตก็แถวบ้านผมนี่ยก็ไร่หนึ่งก็ประมาณอยู่สิบตันครับถ้าที่ดีๆก็ได้ถึงสิบห้าตันครับโอ้แท้น้ําถึงปุ๋ยถึงก็สิบห้าตันครับถ้าที่เขาเรียบๆเรียบๆแต่ถ้าเป็นที่ทั่วไปที่ของผมนี่มันเป็นที่โคกที่ที่โคกที่ไม่เสมอที่ดินโงมั่งที่ดินหินมั่งครับแล้วแล้วมันสัมประสิทิอะพี่ มันสับปะหลังที่เคยปลูกมาผมยังไม่เคยได้ไร่ละห้าตันเลยครับในอดีตหนึ่งสูงสุดนี่กี่ตันสามตันครับมันสับปะหลังนี่นะครับเจอโฟทีรู้จักโฟทีได้ยังไงครับอ๋อพอดีครับมีเพื่อนมาแนะนําครับก็พอดีว่าอ้อยผมอะ่ะฝนมันแรงน้อยก่อนนะเออฝนฝนมันแรงแล้วผมทําอ,อ,อ้อ,อยปั๊มอ้อยขึ้นมาประมาณหวเข่าน่ะมันเหลืองหมดทั้งแปลงแล้วผมก็จะถ่ายทิ้งแล้ว เฉีดไปประมาณสักสามสามวันนี้มันเริ่มเห็นเห็นผลมันเริ่มจากตีมันเหลืองเหลืองไมันกลับมันกลับมาเขียวอะอาทิตย์แรกเลยนะครับสามวันสี่วันห้าวันเนี่ยเริ่มเห็นและเริ่มเขียวขึ้นมาผมก็ไม่ได้สนใจอะไรพอมันมันมาสักอาทิตย์เฮ้ยมันเริ่มเขียวขึ้นมาผมก็เดินลงไปดูเฮ้ยมันเริ่มแข็งหน่อขึ้นมาเลยใหม่จากผลไม่มีนะอ่าพอครบติภาวะผมก็ฉีดใหม่รอบพอดีฝนตกมาพอดีช่วยผมเลยไอ้วันที่พี่เก็บขายเนี่ยมันได้เท่าไหร่ครับผมได้ไร่ละสิบกว่าตันครับ สิบก่าตันครับผมถ้าไถทิ้งนี่ศูนย์เริ่มใหม่ก็แล้วจะจ่ายบานเบอร์เลยโอ้โหเริ่มใหม่ก็ห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่นครับสิบไร่อ่ะแล้วตอนนั้นที่พี่เล่าหผมฟังคือเอาไปพิสูจน์เพราะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากับมันมันจะดีจริงไหมผมตาเขาบอกว่าพา่อกให้แช่ตั้งแช่ต้นพันมาเลยที่พันมาไม่เคยแช่เลยครับไม่เคยแช่เลยไม่เคยแช่พอมาเจอโฟรทีเขาบอกว่าต้องแช่ตั้งกอนทอนหลังแล้วทอนหลังจากแช่แล้วเป็นไงออกลากดีไหมดีครับ สุดยอดเลยครับผมก็ที่อยู่ประมาณสองงานก็สองว่าตารางวาเนาะผมก็ขาดไม่กี่ิโลเขพอสี่ตันนะครับอ้อยไม่ใช่อ้อยมันพันอะไรแค่งดำสองงานได้สี่ตันเพราะนั้นตัวเลขกลมๆเลยครับไรหนึ่งได้แปดตันแน่ๆอันนี้คือความมั่นใจอยากพี่เพชรว่าทดลองแล้วเนี่ยยังไงก็ใช้แน่นอนแล้วค่าแป้งเป็นยังไงมั่ไปวัดค่าแป้งก็ตอนนั้นก็อายุกันยังไม่ถึง แส่กระเดานผมแค่เจ็ดเดือนนะครับผมก็มขุดแล้วก็ไปวัดแป้งครับอ,อกแป้งได้ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอะครับยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดเลือกครับผมมันเจ็ดเดือนนี่นะแล้วแขกดํานี่นะครับโอ้โหถือว่าถือว่าสุดยอดน,นะครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เราก็ได้ยินจากปากเกษตรกรตัวจริงแล้วนะครับพี่เพชรฉีดในมันสำปะหลังเนี่ยพี่ฉีดยังไงอ๋อถ้าเดือนแรกนี่ผมก็หนึ่งช้อนตะน้ำยี่สิบลิตรครับ ค่าเดือนที่2อหมก็ใช้สองช้อนต่อน้ํา20ลิตรครับอ๋อเหมือนป้อนอาหารในพืชปุ๋ยทั้งดินพี่กันใช้เหมือนยังไงฮะลดหรือเพิ่มหรือปกติหรือเพิ่มไม่ผมไม่ได้ใช้เลยครับฉีดพ่นโฟทีคู่กับอะมิโน,โนแบคเนี่ยครับเก็บได้4ตันในที่2งานครั้นี้ก็เลยใช้ในพื้นที่เยอะขึ้นเลยนะครับพี่เพชรว่าพิพันตัวเนี้ยพี่เพชรประทับใจอะไรบ้างครับ โอ้โหมันสุดยอดแล้วครับวันนี้ทีมงาน 4T นะครับ mm hmm. กรเกษตรอินทรีย์ mm hmm. เพื่อเกษตรกรไทยทีมงานวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับคราวหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ